มองหารถ SUV นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลขอแนะนำคันนี้เลย BMW นะคะ X3 xDrive นะคะ 20D นั่นเอง มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง M Sport หล่อๆ จากโรงงานเลยนะคะ ราคาเร้าใจเพียง 1,659,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดีไซน์มาแบบหล่อๆเลยนะคะ และเพิ่มความเท่ไปเลยค่ะ กับตัวชุดแต่ง M Sport จากโรงงาน ตัวล้อแม็กเป็น M Sport นะคะ ขนาดขอบ 19 นิ้วนั่นเอง มาพร้อมกับตัวภายในดีไซน์นะคะ สวยใสเลย ภายในรูปโฉมสปอร์ตสุดๆ เบาะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะพวงมาลัยเป็น
Wow.
M Sport จากโรงงานเท่ๆเลยค่ะ
Nice.
พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว Panoramic Glass Roof ใหญ่ๆเลยนะคะ เพิ่มความปลอดโปร่งในการขับขี่ค่ะ
Yes!
ฝาท้ายเป็นไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ดีไซน์ไฟท้ายเป็น LED มาแบบสวยงามเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ
Wow!
ประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนค่ะ พร้อมกับ BSI เหลือๆเลยนะคะ สบายใจได้เลย สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่แฟนเพจโชว์รูมoatarthomecarชลบุรีค่ะ